ขอนอบน้อมด้วยเสียงกล่าวแด่พระพุทธเจ้า ผู้ทรงรู้ ผู้ทรงเห็น ผู้ทรงเป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า พระองค์นั้น ตอนที่สองร้อยสามสิบสี่ ตื่นเถิดลุกขึ้นเถิด มาทำความประเสริฐให้เกิดขึ้นแก่ตน และเกื้อกูลแก่เหล่าสัตว์ บุคคลพึงรีบขวนขวายในความดี พึงห้ามจิตเสียจากบาป เพราะว่าเมื่อบุคคลทำความดีช้าอยู่ ใจจะยินดีในบาป นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิ ธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ นัตถิเมสรณังอัญญัง พุทโธเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง ธัมโมเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน นัตถิเมสรณังอัญญัง สังโฆเมสรณังวรัง เอเตนะสัจวัชเชนะ วัตเตยังสัตตุสาสเน ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระพุทธเจ้าเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระธรรมเป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ที่พึ่งอื่นของข้าพเจ้าไม่มี พระสงฆ์เป็นที่พึ่งอันประเสริฐของข้าพเจ้า ด้วยการกล่าวคำสัตย์นี้ ข้าพเจ้าพึงเจริญในพระศาสนาของพระศาสดา ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจาราเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ปิสุนาวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ พลุสวาจาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สัมปัปปลาปะเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มิจฉาอาชีวาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ ข้าพเจ้าขอสมาทานอาชีวธรรมกศีลตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ปาณาติปาตาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอพรัมมจริยาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยะมัชฌปมาทฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ วิกาลโภชนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ นัจจคีตวาทิตวิสูกทัสนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิมาลาคันทวิเลปนะธารณะมันดนะวิภูสนัฏฐานาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิอุจจาสยนะมหาสยนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิชาตะรูปะรัชตะปฏิฆหนาเวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิข้าพเจ้าขอสมาทานศีลสิบประการนี้ตามเยี่ยงอย่างพระอรหันต์เพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ขอเจริญกุศลกรรมบถสิบงดเว้นจากอกุศลกรรมบถสิบเจริญบารมีสิบเจริญบุญญากิริยาวัตถุสิบเจริญโพธิปักขิยธรรมสามสิบเจ็ดประการอันประกอบด้วยสติปัฏฐานสี่สัมมาปัฏฐานสี่อิทธิบาทสี่อินทรีย์ห้าพละห้าโพชฌงค์เจ็ดอริยมรรคมีองค์แปดเพื่อมรรคผลนิพพานในปัจจุบันบูชาพระรัตนตรัยอันสูงสุด ท่านผู้มีบุญมากทั้งหลายก็คงตื่นกันขึ้นมาแล้วนะคะด้วยความสุขกายสุขใจและปลอดภัยกันอยู่พร้อมที่จะประพฤติตามพระธรรมคำสอนคือร่วมกันศึกษาพระสัทธรรมและในขณะฟังพระสัทธรรมนั้นก็เป็นการให้ธรรมทานแก่เหล่าสัตว์ทั้งปวงโดยน้อมให้เหล่าสัตว์ทั้งปวงนั้นทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิเป็นผู้มีส่วนแห่งการศึกษาพระสัทธรรม ฟังธรรมและปฏิบัติตามธรรมของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้อย่างถูกต้องถูกตรงตามพุทธประสงค์ค่ะซึ่งการน้อมระลึกอย่างนี้นั้นไม่ใช่ว่าเราจะโง่เขลาเบาปัญญาอะไรนะคะแต่ด้วยความตั้งเจตนาอันดีงามเพื่อเกื้อกูลเพื่ออนุเคราะห์แก่สรรพสัตว์ทั้งสิ้นเพราะแม้อรูปพรหมและพรหมลูกฟักนั้นท่านทั้งสองประเภทนี้ไม่สามารถจะฟังพระสัทธรรมได้แต่เมื่อไหร่ที่ท่านเหล่านั้นได้โอกาสมาเกิดในกามภูมิหรือในพรหมภูมิปกติท่านก็มีโอกาสที่จะฟังพระสัทธรรมได้ไม่ใช่ว่าชีวิตจะยั่งยืนอยู่ในภพภูมิเหล่านั้นตลอดไปรวมทั้งสัตว์นรกทั้งหลายก็มีโอกาสที่จะพ้นจากนรกเดรัจฉานก็เช่นกันค่ะด้วยเหตุนี้ก็ขอให้สรรพสัตว์ทั้งปวงเหล่านั้นได้มีโอกาสศึกษาธรรมฟังธรรมที่ถูกต้องถูกตรงตามพระธรรมคำสอนและปฏิบัติตามได้พ้นจากทุกข์ได้โดยง่ายโดยพลันค่ะนี้คือเรามีความเข้าใจชัดเจนดังนี้แล้วจึงได้น้อมความรู้สึกที่ดีงามเหล่านั้นหวังปรารถนาเกื้อกูลในภพชาติที่ท่านบริบูรณ์พร้อมด้วยอินทรีย์ค่ะ ในขณะนี้เราศึกษาในตุวัตกะสุตตนิเทศอยู่นะคะและได้ศึกษามาจนถึงว่าด้วยการทำนายฝันต่างๆถามว่าในสมัยของพระบรมศาสดานั้นมีเรื่องดังกล่าวหรือไม่พระพุทธองค์นั้นทรงกล่าวถึงสาเหตุแห่งความฝันไว้สี่ประการคือ หนึ่ง กรรมนิมิตหรือที่เรียกว่าบุพพนิมิตกรรมดีหรือชั่วในอดีตจะมาให้ผล สอง จิตอาวรณ์คืออนุภูติบุพพะ จิตไปผูกพันอยู่กับสิ่งใดมากๆก็อาจฝันถึงสิ่งนั้นได้ สาม เทพสังหรณ์คือเทวโตปสังหรณ์เทวดานำข่าวมาบอกอาจเป็นข่าวดีหรือข่าวร้ายก็ได้ สี่ ธาตุกำเริบธาตุโคกะร่างกายไม่ปกติอาจทำให้ฝันไปได้แปลกๆเหตุแห่งความฝันจากสุปิณสูตรในพระสุตตันตปิฎกอังคุตตรนิกายปัญจกะฉักกะนิบาตค่ะอรรถกถาได้วินิจฉัยในสุปิณสูตรที่หกต่อไปนี้ค่ะมหาสุปินาความว่าชื่อว่ามหาสุบินเพราะบุรุษผู้ใหญ่พึงฝันและเพราะความเป็นนิมิตแห่งประโยชน์อันใหญ่ ปาตุระเหสุแปลว่าได้ปรากฏแล้วบทนั้นผู้ฝันย่อมฝันด้วยเหตุสี่ประการคือ หนึ่ง ธาตุกำเริบ สอง เคยเป็นมาก่อน สาม เทวดาดลใจ สี่ บุพพนิมิต ในฝันเหล่านั้นคนธาตุกำเริบ เพราะน้ำดีเป็นต้น เป็นเหตุทำให้กำเริบย่อมฝัน เพราะธาตุกำเริบ และเมื่อฝันย่อมฝันหลายอย่าง เช่นฝันว่าตกจากภูเขา ว่าเป็นไปทางอากาศ ว่าถูกเนื้อร้ายช้างและโจรเป็นต้นไล่ตาม เมื่อฝันโดยความเป็นมาก่อน ย่อมฝันถึงอารมณ์เป็นมาแล้วในกาลก่อน สำหรับผู้ฝันโดยเทวดาดลใจ ทวยเทพย่อมบันดาลอารมณ์หลายอย่าง เพราะประสงค์ดีก็มี เพราะประสงค์ร้ายก็มี ผู้นั้นย่อมฝันเห็นอารมณ์เหล่านั้น ด้วยอานุภาพของทวยเทพเหล่านั้น เมื่อฝันโดยบุพนิมิต ลางบอกล่วงหน้า ย่อมฝันอันเป็นบุพนิมิตของประโยชน์หรือของความพินาศที่ประสงค์จะเกิดด้วยอำนาจบุญและบาป ดุจพระชนีของพระโพธิสัตว์ได้นิมิตในการได้พระโอรส ดุจพระเจ้าปเสนทิโกศลทรงฝันเห็นสุบินสิบหกและพระผู้มีพระภาคเจ้าพระองค์นี้แล ครั้งเป็นพระโพธิสัตว์ทรงฝันเห็นมหาสุบินห้าประการ ในฝันเหล่านั้น ฝันเพราะธาตุกำเริบ และเพราะเคยมาก่อน ไม่จริง ฝันเพราะเทวดาดลใจจริงบ้าง ไม่จริงบ้าง เพราะว่าเทวดาทั้งหลายโกรธขึ้นมาประสงค์จะให้ถึงความพินาศด้วยอุบายจึงแสร้งทำให้ผิดปกติ แต่ฝันเพราะบุพนิมิตเป็นจริงโดยส่วนเดียวแท้ แม้เพราะความเกี่ยวข้องของมูลเหตุสี่อย่างเหล่านี้ต่างกัน ฝันจึงต่างกันไป ฝันแม้ทั้งสี่นั้น พระเสกขะและปุถุชนย่อมฝัน เพราะยังละวิปลาสไม่ได้ พระอเสกขะไม่ฝัน เพราะละวิปลาสได้แล้ว ในเรื่องของปัญญานั้น ในศาสนาของพระชินเจ้า ต้องมีการวิเคราะห์วิจัยอย่างชัดเจน ด้วยเหตุนี้นะคะ จึงมีการกล่าวต่อดังนี้ค่ะ ก็เมื่อฝันนั้นหลับฝัน ตื่นฝัน หรือว่าไม่หลับไม่ตื่นฝัน ในข้อนี้มีอธิบายไว้อย่างไร ผีว่าหลับฝันก็ผิดอภิธรรม ด้วยว่าสัตว์ย่อมหลับด้วยภวังคจิต ภวังคจิตนั้นหามีรูปนิมิตเป็นต้นเป็นอารมณ์ หรือสัมปยุตด้วยราคะเป็นต้นไม่ จิตเช่นนี้ย่อมเกิดแก่ผู้ฝัน หากตื่นฝันก็ผิดวินัย เพราะว่าฝันที่ตื่นฝันด้วยจิตเป็นอโพหาริก คือเห็นเหมือนไม่เห็น จะไม่เป็นอาบัติไม่ได้ เพราะล่วงละเมิด ด้วยจิตเป็นอโพหาริก เพราะแม้ผู้ฝันทำล่วงละเมิดก็ไม่เป็นอาบัติโดยส่วนเดียว เท่านั้น เมื่อไม่หลับไม่ตื่นฝัน ชื่อว่าไม่ฝัน ก็เมื่อเป็นอย่างนี้จึงไม่มีฝัน และจะไม่มีก็ไม่ใช่ เพราะเหตุไร เพราะผู้ฝันเข้าสู่ความหลับดุจลิง สมดังที่พระนาคเสนกล่าวไว้ว่า มหาบพิตรผู้ที่หลับดุจลิงแล ย่อมฝัน บทว่ากปิมิทุทปะเรโต ได้แก่ประกอบแล้วด้วยการหลับของลิง เหมือนอย่างว่าการหลับของลิง เป็นไปเร็วฉันใด การหลับที่ชื่อว่าเป็นไปเร็ว เพราะแทรกแซงด้วยจิต มีกุศลจิต เป็นต้นบ่อยๆ ก็ฉันนั้น ในความเป็นไปของการหลับใด จิตย่อมขึ้นจากภวังค์บ่อยๆ ผู้ประกอบแล้วด้วยการหลับนั้นย่อมฝัน ด้วยเหตุนั้นฝันนี้จึงเป็นกุศลบ้าง อกุศลบ้าง อัพยากฤตบ้าง ในฝันนั้นพึงทราบว่าเป็นกุศลแก่ผู้กระทำการไหว้พระเจดีย์ ฟังธรรมะและแสดงธรรมเป็นต้น เป็นอกุศลแก่ผู้ทำปาณาติบาตเป็นต้น พ้นจากสองอย่างนั้น เป็นอัพยากฤตในขณะอาวัชนะจิตนึก และขณะตถาลัมพนะยึดฝันนั้นเป็นอารมณ์ ฝันนี้นั้นเพราะมีวัตถุเป็นธุรพล จึงไม่สามารถจะชักปฏิสนธิของเจตนามาได้ ก็เมื่อเป็นไปแล้ว ฝันอันกุศลและอกุศลอื่น อุปถัมภ์ไว้ ย่อมให้วิบาก ให้วิบากก็จริง ถึงอย่างนั้นเจตนาในฝันก็เป็นอโพหาริก คือกล่าวอ้างไม่ได้เลย เพราะเกิดในที่อันมิใช่วิสัย ก็สุบินนี้นั้นว่าโดยเวลาฝัน ในเวลากลางวันย่อมไม่จริง ในปฐมยาม มัชฌิมยาม และปัจฉิมยามก็เหมือนกัน แต่ตอนใกล้รุ่ง เมื่ออาหารที่กิน ดื่ม และเคี้ยว ย่อยดีแล้ว โอชะอยู่ตามที่ในร่างกาย พออรุณขึ้น ความฝันย่อมจริง เมื่อฝันอันมีอิทธารมเป็นนิมิต ย่อมได้อิทธารม คือ ได้เห็นอารมณ์ที่ดีๆนะคะ เรียกว่าอิทธารม เมื่อฝันมีอนิถารมเป็นนิมิต ย่อมได้อนิถารม คืออารมณ์ที่ไม่ดี ก็มหาสุบินห้าเหล่านี้ โลกิยามหาชนไม่ฝัน มหาราชาทั้งหลายไม่ฝัน พระเจ้าจักรพรรดิทั้งหลายไม่ฝัน อัครสาวกทั้งหลายไม่ฝัน พระปัจเจกพุทธเจ้าทั้งหลายไม่ฝัน พระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหลายก็ไม่ฝัน พระสัพพัญญูโพธิสัตว์พระองค์เดียวเท่านั้นย่อมฝัน มหาสุบิน ความฝันของพระโพธิสัตว์นั้น คือความฝันอันยิ่งใหญ่ เป็นความฝันครั้งสำคัญ ซึ่งหมายถึงความฝันห้าเรื่อง ปัญจมหาสุบินของพระโพธิสัตว์ก่อนจะได้ตรัสรู้เป็นพระอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้า ซึ่งทรงพระสุบินในคืนก่อนตรัสรู้คือขึ้นสิบสี่ค่ำเดือนหกแต่อาจารย์บางพวกกล่าวว่าวันขึ้นสิบสามค่ำก็มีดังตรัสไว้ในคัมภีร์อังคุตตรนิกายปัญจกนิบาตพระสุตตันตปิฎกใจความว่าดูก่อนภิกษุทั้งหลายมหาสุบินห้าประการปรากฏแก่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธเจ้าก่อนแต่ตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นโพธิสัตว์อยู่ห้าประการเป็นไฉนแผ่นดินใหญ่นี้เป็นที่นอนใหญ่ขุนเขาหิมวันเป็นขเนยมือซ้ายหย่อนลงในสมุทรด้านทิศบุรพามือขวาหย่อนลงในสมุทรด้านทิศประจิมเท้าทั้งสองหย่อนลงในสมุทรด้านทิศทักษิณนี้เป็นมหาสุบินข้อที่หนึ่ง ปรากฏแก่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะก่อนแต่ตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ในมหาสุบินข้อที่หนึ่งนั้นเพื่อเป็นนิมิตให้ทราบว่าตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ตรัสรู้สัมมาสัมโพธิญาณที่ไม่มีธรรมะอื่นยิ่งกว่าส่วนในข้อที่สองที่หญ้าคาได้ขึ้นจากนาภีของพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะก่อนแต่ตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่จดท้องฟ้าตั้งอยู่นี้เป็นมหาสุบินข้อที่สองปรากฏเพื่อเป็นนิมิตให้ทราบว่าพระตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะได้ตรัสรู้อริยมรรคมีองค์แปดแล้วประกาศด้วยดีตลอดถึงเทวดาและมนุษย์ทั้งหลายข้อที่หมู่นอนมีสีขาวศีรษะดำได้ไต่ขึ้นจากเท้าของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะก่อนแต่ตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ปกปิดตลอดถึงชานุมณฑลนี้เป็นมหาสุบินข้อที่สามปรากฏเพื่อเป็นนิมิตให้ทราบว่าคฤหัสถ์ผู้นุ่งห่มผ้าขาวจำนวนมากได้ถึงตถาคตเป็นสรณะตลอดชีวิต ข้อที่นกสี่เหล่ามีสีต่างๆกันบินมาจากทิศทั้งสี่ตกลงแทบเท้าของตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะก่อนแต่ตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่แล้วกลับกลายเป็นสีขาวทุกตัวนี้เป็นมหาสุบินข้อที่สี่ปรากฏเพื่อเป็นนิมิตให้ทราบว่า วรรณะทั้งสี่เหล่า คือกษัตริย์พราหมณ์แพทย์สูตร ออกบวชในธรรมวินัยที่ตถาคตประกาศแล้ว ก็จะทำให้แจ้งวิมุตติอันยอดเยี่ยม ข้อที่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะก่อนแต่ตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่เดินไปมาบนภูเขาคูดลูกใหญ่แต่ไม่แปดเปื้อนคูดนี้เป็นมหาสุบินข้อที่ห้าปรากฏเพื่อเป็นนิมิตให้ทราบว่า ตถาคตได้มีจีวรบิณฑบาตเสนาสนะและคิลานะปัจจัยเภสัชบริขารเป็นอันมากแล้วไม่ลุ่มหลงไม่หมกมุ่นไม่ผัวพันมีปกติเห็นโทษมีปัญญาเปลื้องตนออกบริโภคดูก่อนภิกษุทั้งหลายมหาสุบินห้าประการนี้ปรากฏแก่ตถาคตอรหันตสัมมาสัมพุทธะก่อนแต่ตรัสรู้ยังไม่ได้ตรัสรู้ยังเป็นพระโพธิสัตว์อยู่ทั้งห้าประการนั้นพระองค์ทรงพยากรณ์ด้วยพระองค์เองแม้ยังไม่ได้ตรัสรู้เป็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็ทรงอย่างรู้ว่าพระองค์จะได้ตรัสรู้ในวันรุ่งขึ้นนั่นเองค่ะโดยไม่ต้องถามใครทรงรู้ด้วยพระองค์เองและบุคคลเดียวเท่านั้นที่จะมีมหาสุบินห้าดังที่กล่าวแล้วตามพระคัมภีร์นะคะซึ่งควรค่าแก่การนอบน้อมโดยยิ่งในพระบรมศาสดาผู้สูงสุดแห่งเราทั้งหลายนะคะด้วยการศึกษาและปฏิบัติธรรมเพื่อมรรคผลนิพพานด้วยสัจจะวาจานี้หม่อมฉันทั้งหลายเชื่อมั่นว่าจะเป็นปัจจัยในการแทงตลอดในอริยสัจสี่โดยง่ายโดยพลันในการปัจจุบันนี้ขอน้อมมหากุศลและอุทิศบุญทั้งสิ้นแด่สรรพสัตว์ทั้งสามสิบเอ็ดภพภูมิขอทุกท่านจงมีจิตโสมนัสยินดีอนุโมทนาในมหากุศลทั้งสิ้นเพื่อมรรคผลนิพพานโดยพลันโดยทั่วกันค่ะกราบอนุโมทนาในมหากุศลของทุกๆท่านด้วยความเคารพอย่างสูงกราบสาธุสาธุสาธุเจ้าค่ะค่ะ